สวัสดีค่ะ วันนี้วันอังคารที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ขอเชิญรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ซึ่งมีรายการดังต่อไปนี้ ภาษาไทยใส่ใจคนรู้ English for a Day Let's Speak English ตากะล็อกวันละคำ เสียงธรรมนำชีวิต Amazing Math ผู้บริหารผลนักเรียน วิทยาศาสตร์น่ารู้ ขอเชิญรับชมได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
รู้ด้วยคำว่า ตรรกศาสตร์ อ่านว่า ตรรกศาสตร์ หมายถึง ปรัชญาสาขาหนึ่ง ว่าด้วยการคิดหาเหตุผล ตัวอย่าง ตรรกศาสตร์ เป็นศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับการใช้เหตุผล มีบทบาทสำคัญในการสร้างและพัฒนาหลักฐานให้กับศาสตร์ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการคณิตศาสตร์ ฟังซ้ำอีกครั้งนะครับ คำว่า ตรรกศาสตร์ อ่านว่า ตรรกศาสตร์ หมายถึง ปรัชญาสาขาหนึ่ง ว่าด้วยการคิดหาเหตุผล ตัวอย่าง ตรรกศาสตร์ เป็นศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับการใช้เหตุผลมีบทบาทสำคัญในการสร้างและพัฒนาหลักฐานให้กับศาสตร์ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคณิตศาสตร์ ขอจบรายการภาษาไทยใส่ใจคนรู้ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
Hello, today is sixteenth of August twenty twenty-two. English for today is get rid of. Reading get rid of spell G E T R I D O F meaning กำจัด Example Send we get rid of all old car. เราควรกำจัดรถคันเก่าไหม Reading English for today is get rid of. Reading get rid of spell G E T R I D O F meaning กำจัด Example Send we get rid of old car. เราควรกำจัดรถคันเก่าไหม Goodbye.
Good morning, everyone. My name is Natcha Dongmanyang. My nickname is May. I'm eight year old. I study in ประถมศึกษา T S Anuban Phitsanulok School. My favorite food is noodle. My favorite color is purple. My favorite subject is English. Thank you. See you later. Bye bye.
My name is Lee. Our Tagalog words for today is tigil. Reading tigil. In English, stop. We will use stop in a sentence. Kindly stop the music now. Again, our Tagalog words for today is tigil. Reading tigil. In English, stop. We will use stop in a sentence. Kindly stop the music now. Thank you and goodbye.
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอน้อมนำพุทธศาสนาสุภาษิต เพื่อนำมาปฏิบัติให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตประจำวัน คือ กัมมุนาโหติ พาหะมะโน หมายถึงคนเราจะดีเพราะการกระทำ ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ คำว่า กัมมุนาโหติ พาหะมะโน หมายถึงคนเราจะดีเพราะการกระทำ ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแด่พุทธศาสนิกชนทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการ Amazing Math วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอัชราอิ่มทัพหรือครูปูนะคะ ซึ่งวันนี้ครูปูและทีม Amazing Math ชั้นป สามจุดสอง ก็จะพานักเรียนทุกคนมาทำความรู้จักกับเกมทางคณิตศาสตร์เกมหนึ่งที่ท้าทายความสามารถในการคำนวณค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็เป็นเกมที่ให้ความสนุกสนานมากๆอีกเกมหนึ่งด้วยค่ะ จะเป็นเกมอะไรกันนั้นไปพบกับทีม Amazing Math ชั้นป สามจุดสอง กันเลยค่ะ
เร็ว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 
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม Amazing Math ชั้นป สามจุดสอง ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักเกม ยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งเกม ยี่สิบสี่ ที่พวกเราจะมาแนะนำในวันนี้ จะเป็นเกม ยี่สิบสี่ ขั้นพื้นฐานค่ะ
ค่ะ โดยจะนำเลขโจทย์ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้ามาเพียง สี่ ตัวมาเป็นโจทย์นะคะ แล้วเราใช้ปฏิบัติการทางคณิตศาสตร์ บวก ลบ คูณ หาร มาจัดการกับตัวเลขโจทย์ทั้ง สี่ ตัว ให้ได้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับ ยี่สิบสี่ ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นกำหนดเลข สอง สี่ หก แปด เราจะมีวิธีการคิดอย่างไรได้บ้างคะ ให้ได้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับ ยี่สิบสี่ ค่ะ
ขอตอบค่ะ นำสองคูณหกเท่ากับสิบสอง จากนั้นนำแปดบวกสี่เท่ากับสิบสอง จากนั้นนำสิบสองคูณสิบสองเท่ากับยี่สิบสี่
อีกวิธีหนึ่งค่ะ นำหกพักไว้ นำแปดหารสี่เท่ากับสองค่ะ นำสองบวกสองเท่ากับสี่ค่ะ นำสี่คูณหกที่พักไว้ได้ยี่สิบสี่ค่ะ
จะเห็นได้ว่าโจทย์เดียวสามารถคิดได้หลายวิธีการเลยค่ะ เรามาดูอีกสักโจทย์หนึ่งนะคะ หนึ่ง ห้า สาม เก้า เราจะทำอย่างไรให้ได้ ยี่สิบสี่ คะ
ขอตอบค่ะ นำห้าคูณสามเท่ากับสิบห้า หลังจากนั้นนำเก้าคูณหนึ่งได้เท่ากับเก้า หลังจากนั้นนำสิบห้าบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบสี่ค่ะ
อีกวิธีหนึ่งค่ะ นำเก้าลบสามเท่ากับหกค่ะ จากนั้นนำห้าลบหนึ่งเท่ากับสี่ค่ะ จากนั้นนำหกคูณสี่เท่ากับยี่สิบสี่ค่ะ
เรามีทริคที่จะช่วยทำให้ได้ผลลัพธ์ยี่สิบสี่เร็วขึ้นค่ะ คือเลือกจำนวนที่คูณกันได้ยี่สิบสี่ เช่น สองคูณสิบสองหรือสิบสองคูณสอง สามคูณแปดหรือแปดคูณสาม สี่คูณหกหรือหกคูณสี่ ถ้าจำนวนนั้นมีในโจทย์ก็ลองเลือกไปก่อนเลยค่ะ แล้วจัดการกับสามตัวที่เหลือให้ได้จำนวนที่ต้องการค่ะ เช่น สาม ห้า เจ็ด สี่ สมมุติว่าเราเลือกสามไว้ แล้วจัดการห้า เจ็ด ศูนย์ให้ได้แปด เพราะแปดคูณสามเท่ากับยี่สิบสี่ค่ะ เช่น ห้า บวก เจ็ด ลบ สี่ เท่ากับแปด นำแปดไปคูณกับสามที่เราพักไว้เท่ากับยี่สิบสี่ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ รู้สึกมหัศจรรย์กันไหมคะ ที่ตัวเลขต่างๆ เพียงนำมาแค่ สี่ ตัว ไม่ว่าจะแบบไหนก็สามารถหาผลลัพธ์ได้ ยี่สิบสี่ ลองเอาไปฝึกเล่นกันดูนะคะ นอกจากจะช่วยให้ได้การคำนวณเลขได้อย่างรวดเร็วแล้ว ยังได้ความสนุกสนานอีกด้วยค่ะ วันนี้พบกันเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เป็นการมอบเกียรติบัตรโครงการอนุรักษ์ภาษาไทยใส่ใจวันสำคัญ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเรียนเชิญ นายสุขสันต์จิตอ่อนน้อม ผู้อำนวยการโรงเรียน Anuban Phitsanulok มอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่ได้รับรางวัลดังรายการต่อไปนี้ การประกวดคัดลายมือ รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง สายชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เด็กชายรัตนชาติตรงต่อกิจ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หกจุดหนึ่ง เอ้ย หกจุดหนึ่งจุดหก เด็กหญิงรักนาราจิตตเสถียร รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง รองชนะเลิศอันดับที่สอง เด็กหญิงสุวพัฒน์บุญคำ รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง สายชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เด็กหญิงกันทิชาม่วงทิม รางวัลชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง เด็กชายสุภกิจควรธรรม รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง เด็กหญิงไอศิกา แผนปั้น รางวัลชนะเลิศ สายชั้นประถมศึกษา ปีที่สาม เด็กชายศิวกรแตงเพชร รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง เด็กชายสุพนัสอินแปง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง เด็กหญิงสุภานันท์สมพิมเสน รางวัลชนะเลิศสายชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เด็กหญิงวลิศราคำหอม รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเด็กหญิงอภิสดาดวงรัตน์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองเด็กชายกิจชออนเด็กหญิงกิจชออนกลิ่งทอง รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งสายชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเด็กหญิงนิชาพรมีคำ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเด็กหญิงรันริตามาเกต รางวัลชนะเลิศอันดับที่สอง เด็กหญิงณัฐนิชาลาภบุญเรือง รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งสายชั้นประถมศึกษาปีที่หกเด็กหญิงปานไพลินวันโสภา รองชนะเลิศอันดับที่สองเด็กหญิงวชรดาสุขอุดม รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองเด็กหญิงกอบชนันทรวันแดง ขอขอบคุณ นายสุขสันต์จิตอ่อนน้อมผู้อำนวยการโรงเรียน Anuban Phitsanulok ที่ได้ให้เกียรติมามอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ ที่หนึ่งถึงปีที่หก รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งสายชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเด็กหญิงปพิชยาสุดเกต รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง เด็กหญิงมณีรัตน์เจียวสว่าง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองเด็กหญิงพาพรกิจเลิก รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งสายชั้นประถมศึกษาปีที่สองเด็กชายนรวัฒน์ ชมมี รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเด็กหญิงพิชยาพรเสือเดช รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองเด็กหญิงธัญรัตน์เจริญยิ่ง รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งสายชั้นประถมศึกษาปีที่สามเด็กหญิง สุนัชยาบุญทิม รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเด็กหญิงแพรพลอยพโยมรัตน์ รองชนะเลิศอันดับที่สองเด็กหญิงพัชรินวงปัญญา รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งสายชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เด็กชายชินบุตรราศี รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเด็กหญิงอนัญญพรสุวรรณศรี รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองเด็กชายเอกรัตน์โพเกิด รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งสายชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเด็กหญิงธัญรัตน์ใจชื่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง เด็กหญิงชนันประภาทรงทรงซา รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองเด็กหญิงณัฐพัฒน์พิทักษ์วิทยา รางวัลชนะเลิศ สายชั้นประถมศึกษาปีที่หก เด็กชายศักดิเทพลิ้มสินทวีคุณ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเด็กหญิง วันกมลเสมาทอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองเด็กหญิงวรรณประภาธรรมจักร รายการต่อไปนะคะ การเขียนเรื่องจากภาพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามถึงปีที่สี่ รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งสายชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เด็กชายณภัทรปกรณ์พมรกูล รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเด็กหญิงณภัสนันท์อิสระธานันท์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองเด็กชายรณกรอักษรธรรม รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งสายชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เด็กหญิงพันนิตาอยู่สุข รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเด็กหญิงระดาขาวบริสุทธิ์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองเด็กหญิงสุขประภาสอนเพ็ง ลำดับต่อไปเป็นการเขียนเรียงความระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและปีที่หก รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งสายชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เด็กชายกิตติภพยาสมุทร รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง เด็กหญิงลักษินา จิตงาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง เด็กหญิงพรพรรษาอุริสุทธิ์ รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งสายชั้นประถมศึกษาปีที่หก เด็กหญิงปานไพลินวรรณโสภา รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง เด็กหญิงรัชชิดา จันโต รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง เด็กหญิงวรรณประภาธรรมจักร